ด่วนจับตาสัญญาณฝนบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยในช่วงครึ่งหลังเดือนมกราคม มีโอกาสเจอฝนแรกของปีส่วนบริเวณภาคใต้เตรียมรับมือฝนอีกหลายชุดและบริเวณตอนบนของไทยอากาศหนาวเย็นยังคงปกคลุมและคาดหมายลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด มกราคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับเช็คก่อนร้อนฝนอยู่กับผมแอดมินโมจิครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารในวันนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องเช็คก่อนร้อนฝน แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับผมขอฝากพี่น้องติดตามแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ใหม่ของเราด้วยนะครับชื่อว่าบอกเล่าข่าวอากาศ V สอง เนื่องจากเพจเดิมมีปัญหานะครับก็ต้องฝากพี่น้องเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับขอบพระคุณมาณที่นี้ครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับพี่น้อง ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ นะครับตั้งแต่วันนี้ลากยาวถึงช่วงวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ ก็พบว่าบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับในช่วงนี้ยังคงมีอากาศเย็นปกคลุมอย่างต่อเนื่องแล้วก็มวลอากาศเย็นจะได้แผ่ลงมาปกคลุมไทยเป็นช่วงๆนะครับ เป็นชุดๆเป็นละลอกละลอกในห้วงเวลาดังกล่าวนี้ จึงส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนนั้นยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกบางในช่วงเช้านะครับแต่ก็อาจจะมีอุณหภูมิปรับอุ่นขึ้นเล็กน้อยในบางวันครับส่วนลมหนาวนั้นก็ยังคงพัดแรงบ้างนะครับสลับกับเบาบ้างในบางช่วง เพราะว่าในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงครึ่งหลังของฤดูหนาวก็ว่าได้ครับพี่น้อง ดังนั้นในช่วงนี้ก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นแบบจุใจนะครับส่วนบริเวณภาคใต้ครับก็จะมีฝนมาได้เป็นช่วงๆเป็นชุดๆก็ว่ากันไปนะครับในแต่ละวันโดยหลังจากวันนี้นะครับถึงช่วงประมาณวันที่แปดก็จะแล้งฝนเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ในชุดต่อไปนะครับบริเวณตอนกลางถึงตอนล่างเป็นหลักจะมาในช่วงวันที่เก้าถึงประมาณสิบเอ็ดมกราคมนี้ครับ ส่วนจะมีพื้นที่ใดบ้างก็ต้องมาติดตามนะครับโดยเฉพาะในช่วงวันที่สิบจะมีฝนค่อนข้างชุกเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเราไม่ได้พูดให้พี่น้องตระหนกนะครับแต่ควรตระหนักเตรียมความพร้อมนะครับเพราะว่าข้อมูลแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ บริเวณภาคใต้ก็มีโอกาสท่วมนะครับหากฝนตกมาชุกๆและก็หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่หมดฝนในชุดวันที่สิบไปบริเวณภาคใต้ก็จะแล้งฝนอีกยาวครับ จะมาอีกครั้งในช่วงประมาณ สิบสี่ สิบห้า และก็ สิบหก นะครับโดยเฉพาะในช่วง สิบห้า มกราคมก็จะมีฝนค่อนข้างชุก ยังคงเป็นพื้นที่เดิมๆครับบริเวณตอนกลางถึงตอนล่างยังคงเน้นทางด้านตะวันออกของภาคครับ เมื่อหมดฝนในชุดกลางเดือนไปครับ ก็จะมีอีกครั้งในช่วงครึ่งหลังของเดือนมกราคมครับประมาณวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ก็มีโอกาสได้รับมือฝนอีกครั้งครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยครับตอนนี้ก็มีสัญญาณของฝนแรกของปีนี้แล้วครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือตอนบนครับ ในช่วงประมาณ สิบแปด สิบเก้า นะครับมีโอกาสได้รับฝนค่อนข้างชุกครับหากข้อมูลเป็นไปตามนี้ ก็ถือว่าจะเป็นพื้นที่แรกนะครับที่ได้รับฝนของปีนี้ในพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับก็ต้องฝากพี่น้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกันต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมาดูการคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด มกราคมครับ โดยในวันนี้ครับ หก มกราคมครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจากประเทศจีนที่ปกคลุมไทยตอนบนและก็ทางด้านทะเลจีนใต้รวมถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนนะครับยังคงปกคลุมได้อีกวันครับลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงได้อุณหภูมิยังคงปรับลดลงครับ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านภาคใต้ยังคงมีกำลังแรงอยู่นะครับทำให้บริเวณภาคใต้ มีฝนได้อีกวันนะครับโดยเฉพาะตอนกลางถึงตอนล่างของภาคครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทางด้านทะเลอันดามันครับก็จะมีกำลังปานกลางโดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรอ่าวไทยตอนบนทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนทางด้านทะเลอันดามันครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรครับ ส่วนในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคมนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยก็จะมีกำลังอ่อนลงครับ ทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิปรับสูงขึ้นเล็กน้อยกับมีหมอกบางในช่วงเช้าครับ โดยบริเวณภาคเหนือครับรวมถึงบริเวณภาคอีสาน ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนบน ก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าครับ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านภาคใต้จะมีกำลังอ่อนลงครับทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนลงครับ โดยบริเวณอ่าวไทยครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนทางด้านทะเลอันดามันทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรครับ สำหรับในช่วงวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคมนะครับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะได้แผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนอีกครั้งนะครับส่งผลทำให้บริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยอุณหภูมิปรับลดลงอีกครับ กับมีลมแรงโดยบริเวณภาคเหนือภาคอีสานอุณหภูมิปรับลดลงอย่างมากครับ สองถึงห้า องศาเซลเซียส ในรอบนี้ก็จะถือว่าเป็นอากาศหนาวเย็นแบบทั้งวี่ทั้งวันครับพี่น้อง ส่วนบริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และก็ทางด้านภาคตะวันออกอุณหภูมิจะปรับลดลงครับ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงก็จะปกคลุมบริเวณภาคใต้นะครับ ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นและก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะตอนล่างๆของภาคครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นครับ โดยบริเวณอ่าวไทยตอนล่างทะเลก็จะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรครับ ส่วนทางด้านอ่าวไทยตอนบนทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนทางด้านทะเลอันดามันครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างจากฝั่งก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับพี่น้อง หก มกราคมครับโดยในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยก็จะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้านะครับในช่วงกลางวันแดดก็จะค่อนข้างแรงครับ แล้วก็บริเวณภาคใต้ครับวันนี้ฝนเริ่มลดลงนะครับแต่ก็มีโอกาสตกได้บางพื้นที่เป็นปริมาณเล็กน้อยส่วนใหญ่ครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้าอุณหภูมิปรับลดลงครับ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับกับมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด สามถึงเก้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิปรับลดลงครับ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับ ในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวในช่วงเช้ากับมีลมแรงครับอุณหภูมิปรับลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดครับ สิบห้าถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับวันนี้ก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิปรับลดลงครับ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดครับ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้ากับมีลมแรงครับอุณหภูมิปรับลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดครับ สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า โดยอุณหภูมิปรับลดลงครับ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ครับส่วนมากก็ยังคงมีลุ้นทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับแต่ก็เป็นฝนปริมาณเล็กน้อยนะครับในวันนี้ อุณหภูมิต่ำสุดครับ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาครับลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ ส่วนตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปครับลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้านะครับโดยเฉพาะตอนบนของภาค ลุ้นฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ส่วนมากก็อยู่ทางด้านจังหวัดกระบี่ตรังสตูลครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ